ต่อให้เป็น แปดร้อย แล้วได้ขนาดนี้ก็ต้องกดแล้วปะ ผิวที่ได้คือโคตรจะต่างกันเลย ทาคุชชั่นฉัตรแบบหน้าสดๆกล้องสดกันค่ะ เดี๋ยว swatch ให้ดูก่อนมี ห้า เฉดสี สีตามนี้เลยนะทุกคน เดี๋ยวมิวใช้เป็นเบอร์สองเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเช็ดออกก่อน มิวเป็นคนที่แบบหน้าแดงง่ายมากทุกคน เดี๋ยวดีแค่เช็ดก็คือหน้าแดงแล้ว วิธีใช้ก็คือกดลงไปแบบนี้นะคะ แล้ว warm เนื้อก่อนแบบนี้ อ่ะทุกคนดูนะ มิวก็จะมีรอยสิวรอยแดงแบบนี้ ขาวเหลืองของเขาอ่ะเป็นแบบขาวเหลืองที่ไม่ติดเหลืองนะทุกคน มันค่อนข้างผ่องแล้วก็สีอ่ะผ่องทั้งวันหน้าคือนวลอ่องต่องทั้งวันเลยจ้ะ แล้วเนื้อคุชชั่นคือทาง่ายจริงๆนะคะ หน้าคือเนียนมากดูดิเห็นปะเปลี่ยนหน้าขาวเหลืองแดงๆให้ดูแบบ natural ดูนวลขึ้นมาเลย แล้วเราใช้แล้วไม่เทาด้วย ภายใต้ตาก็คือกลบได้ดีอยู่นะคะ แล้วก็เนื้อเขาเป็นแบบ semi matte ทุกคน มีความแบบคุมมันได้ แล้วก็มีความเล่นแสง เทียบให้ดูครึ่งหน้าที่ทากับข้างที่ไม่ทา ข้างนี้มิวจะมีรอยฝ้ากระนะคะ กับรอยสิวเก่าอยู่ตรงนี้ ตบลงไปค่ะ นี่ค่อยๆตบแบบนี้ ค่อยๆบิวไปเลย ข้างจมูกก็คือไม่ตกร่องนะคะ ใช้ได้ทุกสภาพผิวเลยทุกคน ตั้งแต่ผิวมันจนถึงผิวแห้ง ถ้าอยากปกปิดให้ full cover อีกก็บิวเพิ่มไปอีกได้เลย แต่มิวเป็นคนที่ไม่ชอบทาคุชชั่นหนาไง ดูดิ พอทาปุ๊บแบบหน้าสะท้อนแสงเล่นแสงดีมาก เพราะว่าตัวเนี้ยเขามีนวัตกรรม Hydro X Fi ทุกคน มันจะเป็นเนื้อฟิล์มที่แบบช่วยกระจายแสงได้ดีนะคะ แล้วก็ตัวคุชชั่นอะตัวข่ายของเขาอะเป็นตัวที่ถนอมคุชชั่นด้วยทำให้คุชชั่นของเราแบบมันใช้งานได้นาน แล้วก็เนื้อคุชชั่นคงสภาพได้ดี ดูดิ เปลี่ยนเป็นคนละคนเลยจากที่หน้าแดงๆใช่ป่ะ สีผิวดูไม่เสมอกัน ตอนนี้ก็คือนวลเนียนไปเลยจ้า เห็นไหม แล้วหน้าไม่ติดเหลืองนะ มือยังเหลืองกว่าหน้าอีกตอนเนี้ย ถ้ารอยสิวแบบเนี้ยแล้วทุกคนอยากได้ปกปิดอีก ทุกคนจุ่มขึ้นมาได้เลย แล้วก็ tap แบบเนี้ย เนี่ย ปกปิดเนียนมากนะ แต่คือมิวอะทาบางไงทุกคน ถ้าใครชอบหนาๆก็คือบิวได้ บิวได้เรื่อยๆ ข้างนี้คือทาแบบตึบปกปิดกริบมาก เห็นไหม รอยดำเมื่อกี้คือเบลอได้แบบแทบจะสนิทแล้ว ส่วนฝั่งนี้ทาแบบบางๆงานผิว ชอบฝั่งไหนกัน เฮ้ยดูดิ โคตรเนียนอะ ถ้าผิวหน้าได้ขนาดนี้ แปดร้อย ก็ต้องยอมจ่ายแล้วปะ ทาง่ายแค่นี้เลยทุกคนออกจากบ้านได้แล้วนะคะ นี่ได้คุชชั่น สิบสี่ กรัมลองไปใช้กันนะทุกคน ไม่ต้องเผื่อสีนะคะ เพราะว่าไม่ drop แล้วก็ถ้าอยากให้ติดทนแนะนำให้ warm เนื้อก่อนแล้วค่อยๆบิวทีละชั้นเหมือนที่มิวทำนะจ๊ะ แปะพิกัดให้แล้วนะคะทุกคนกดได้เลยตะกร้าจากน้องฉัตรเลยค่ะ ดูดิ ผิวโคตรเนียนอะเบอร์รูขุมขนดีมากๆ
อ่าและดูนี่จ้ะทาผ่านไปยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยเหงื่อแตกเหงื่อแตนหน้าเปียกไปหมดแล้วเขากันน้ำกันเหงื่อจนเหงื่อเป็นเม็ดๆแบบนี้เลยนะจ๊ะอะไรต้องคิดเยอะละจ้าแปดร้อยก็กด
ไม่มีอะไร